ในขณะนี้มีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาท ที่ได้ลงชื่อ สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาท เรื่องเปิดสมัยประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทต้องเสนอญัตติ ขออนุมัติแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่เพื่อให้สภาองค์การบริหารส่วนองค์การบริหารส่วนจังหวัด พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ แก้ไขเพิ่มเติม เป็นต้นไปประกาศณวันที่ สิบสี่ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นางประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทปฏิบัติหน้าที่แทนประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอเรียนเชิญครับ
เรียนท่านผู้ว่าราชการบริหารส่วนจังหวัดชัยนาททุกทุกท่านนะคะ การประชุมสภาองค์การ ซึ่งขณะนี้อยู่นอกสมัยประชุมสภา รองประธานสภาและรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ที่ประชุมทราบ เรียนเชิญค่ะ การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทแทนตำแหน่งที่ว่าง ด้วยท่าน เอ่อ ด้วยนายนาวินพยัคฆ์มาก สภาสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาท
ตามพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด